สาขาการออกแบบดิจิทัลคอนเทนต์เรียนอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สาขานี้นะคะ น้องๆ จะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดคอนเทนต์ การสร้างบอร์ดเกม การทำแบนเนอร์ การสร้างอินโฟกราฟิก และรวมไปถึงการสร้างแอนิเมชันแบบ สอง มิติค่ะ และนอกจากนี้นะคะ น้องๆ จะได้ใช้ทักษะในการถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ การตัดต่อ แถมยังได้ออกกองถ่ายทำภาพยนตร์จริงด้วยนะ และทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ น้องๆ สามารถนำเอาทักษะที่เรามีนะคะ สร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ด้วยค่ะ และสาขาเรานะคะ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ค่ะแค่ทุกคนมีความมั่นใจ มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าทำ ชอบวาดรูป และออกแบบสื่อต่างๆ ก็สามารถมาเรียนกับพวกเราได้แล้วค่ะ และแน่นอนว่าถ้าทุกคนมาเรียนกับเรานะคะ จะได้ความรู้ความสามารถที่นำไปใช้ในชีวิตจริงและปัจจุบันได้แน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนสนใจนะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจดิจิทัลคอนเทนต์นะ